มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ อ่า ในสายตาของหลายๆคนนั่นก็คือ ที่เราได้พูดกันก่อนไลฟ์เนาะ เรื่อง เรื่องการใช้ เควอน ลูนี่ คือจะบอกว่าใช้ เควอน ลูนี่ ใน minute เกมบุก เพราะว่าอะไรครับ เออ ตอนแรกอะที่ผมคุยไปในไลฟ์เมื่อเช้าคือ คือนึกถึงเรื่องเกมรับแบบ rebound อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เพราะว่า trait ในการ
อืม
roll ของ อ่า อันนี้ผมรู้มาจากพี่เป้ เดี๋ยวพูดของในโซนของผมดีกว่า แล้วเดี๋ยวให้พี่เป้พูดให้ <laughs> แบบ เควอนอาจจะ contain ร็อบวิลเลียมได้ดีกว่ากรีน เพราะวันเนี้ยกรีนอ่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าเกมรับจริงๆกรีนดีนะเว้ย แบบไอ้ที่บราวน์แม่งยิงเว่อร์ๆจริงๆมันก็เป็น
อืม
tough shot เป็นบางลูก คือ คือถ้าใครไปดูวันนี้เคลย์กับกรีนอ่ะ เล่นเกมรับส่วนตัวได้ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมอ่ะ อืม แต่ว่าสิ่งที่กรีนโดนเนี้ย
อืม
แล้วจริงๆเห็นมาตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว คือ คือ box out ได้ แต่ว่าบางทีล็อบวิลเลียมแม่งสูงเกิน คือ wingspan คือตัวก็สูงกว่า แล้ว wingspan ก็สูงกว่า ผมคิดว่าเรื่องการเก็บ rebound อ่ะ มันค่อนข้างเสียเปรียบด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออ นะครับ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งในเกมรุก พี่เป้เขาคิดว่าเขามี impact ยังไงฮะ หมายถึงที่ ที่ใช้คนอื่น แล้วเปลี่ยนลูนี่ เอ้ย แล้ว แล้วเปลี่ยนกรีนเป็นลูนี่อ่ะ อืม
ก็เรื่อง roll ไงตัวการ roll ผมว่าลูลูนี่อาจจะทำได้ดีกว่านะ ในการแบบว่า pressure ใต้แป้น
อืม อืม
ดีกว่าไหม แล้วก็ก็มันมันผมว่ามันก็มันใส่สองคนแล้วมันมันอาจจะเล่นลำบากอย่างที่เปิดให้ดูเนาะ
อืม
ว่าว่ามันอนุญาตให้ให้คนอื่นอะ แบบแกนวิลเลียมไม่ใช่ร็อบวิลเลียมหรือหรือมาคาสมาร์ทอะ เป็นตัวแบบคอย help defense คอยมาช่วยคอยโรมมิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ยากในการที่จะ
อืม
ทำอย่างอื่นอะคือคือ คือถ้าบอสตันยังเล่นอย่างนี้นะว่า หมายถึงว่าถ้าบอสตันยังยัง give up give up สามแต้มอยู่อะ
อืม
ผมว่าการใส่ too big อะไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับวอริเออร์
อ่า อ่า
อืม
เพราะว่า เพราะว่ายังไงเขาก็ป้องกันตัวโลอยู่แล้ว
นอกจาก ใช่ ใช่ใช่นอกจากเขาจะแบบ trap หรืออะไรเงี้ยแล้วการใส่ too big มันจะมีประโยชน์ คนนึงมาคนนึง roll เข้าไปคนนึงก็สอดมา dunker spot จะเห็นบ่อยๆเนาะแต่แต่พอเขาทำอย่างเงี้ย
อืม
คือมันก็ขึ้นอยู่กับ เคอรี่แล้วไง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวถือบอลไม่ใช่เคอรี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวถือบอลก็ก็แทนที่คุณจะมีตัวที่ space ไม่ได้สองคนก็มีตัว space เพิ่มมาอีกคนอาจจะดีกว่า
อืม อืม
อืมผมมองว่าอย่างนั้นนะแล้วก็การการ การ put อ่าใครนะออโต้อะไรเงี้ยใช่ไหม เข้ามาสมมติสมมติ
อืมอืม
line up แรกอ่ะ ผมว่าเขาก็อาจจะมองถึงเรื่อง transition ได้ไหมไม่รู้สิเขาอาจจะไม่อยากเล่น half court ขนาดนั้นก็อาจจะต้องการคนที่
อืม เออ
วิ่งเติมขึ้นมาเร็วเพราะว่าเขาเล่น half court มันไม่ได้มีประสิทธิภาพ ก็เป็นไปได้
อืม
อืม
น็อตว่าไง
อันนี้เอาแค่เรื่องลูนี่กับกรีนเหรอ
อ่าเอาเอาเอาหลาย ๆ เรื่องเลยก็ได้ สบายสบายเพราะว่าเพราะว่ามันจบเกมแล้วล่ะคืออ่ะงั้นงั้นเรามาสรุปกันก่อนไหมสรุปเกมกันก่อนไหมก็คือ
อืม
ก็คือคุณพิชยาถามว่าพูดเรื่องเซลติกเล่นตลกไปยังคะพูดไปทั้งคลิปเลยครับ <laughs> วันนี้พูดไปทั้งคลิปเลยครับ เรื่องเนี้ย เออก็ก็เอาง่ายๆ ถ้ารวมสี่ quarter คือ Warrior เอ่อกับ Stephen Curry เนาะแล้วก็คนอื่นๆด้วย Attack Drop Coverage ทั้ง on ball และ off ball ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมี quarter ที่เล่นตลกไปคือช่วงปลาย หรือว่าช่วงตั้งแต่ช่วงกลางถึงถึงช่วงท้าย quarter สองอะไรอย่างเงี้ย แต่นอกจากนั้นเกมรุกก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ในการสร้างสรรค์เนาะส่วนเซลติกก็แบบเล่นเกมรุกดูงงงๆ เกมที่แล้วเป็น perfect offense มาก ๆ แต่ว่าเกมนี้มันมัน bad decision making หลาย ๆ ครั้งรวมถึงมีตัวให้ hunt ก็อาจจะไม่ยอม hunt เรื่อง shot clock อีกนะครับ ก็นั่นแหละ แล้วก็มาถึงเรื่องกรีนกับลูนี่ก็อย่างที่ผมกับพี่เป้ได้พูดไปแล้วเดี๋ยวน็อตจะมาเสริมต่อ แล้วก็เดี๋ยวน็อตน่าจะพูดอีกหลาย ๆ เรื่องด้วยนะฮะเนาะก็ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นไม่ผมไม่พูดถึงเรื่องกรรมการนะครับ ผมพูดไปเมื่อเช้าแล้วนะเออผมพูดไปเมื่อเช้าแล้วนะครับ อืมไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้น อาจจะน่าหงุดหงิดหน่อย เพราะว่ามันเห็นตรงๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้เอฟเฟกกับเอ่อเกมมากขนาดนั้นในความรู้สึกของผมอ่ะนะครับเนาะจะไม่พูดเรื่องกรรมการเนาะอืมคลิป Game Day จะไม่มีดราม่า <laughs> ถ้าอยากดราม่าต้องต้องอาจจะไปพูดคุยกันแบบตอนไลฟ์เมื่อเช้าอะไรเงี้ยนะครับอ่ะโอเคเนาะต่อเลยครับ
กรีนกับลูนี่เหรอ ผมมองว่าก็อย่างที่พี่เป้เขาบอกแหละ ก็คือถ้าเอามารวมกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะต้องให้เลือกใครสักคนหนึ่งอ่ะ วันเนี้ยถ้าดูภาพกันตามตรงวันเนี้ยกรีนก็ไม่มี Impact เลย ไม่มี Impact ในการในการเป็นตัว roll ที่ดีเลยด้วยซ้ำอ่ะ short roll เล่นไม่ได้ตัดไปเลย
อืม
ยิงไม่แม่น อยู่ๆก็กลายเป็นกรีนที่ยิงไม่ได้ ไม่รู้ว่าไปคุยกับรัสเซลเวสต์บรูกมากไปหรือเปล่า <laughs> อยู่ๆเหมือนมันก็ลืมวิธีการยิงไปเหมือนที่พี่เป้เขาชอบบอกว่ารัสเซลเวสต์บรูกอยู่ๆก็ลืมวิธีการยิงเหมือนกันอ่ะกรีนอยู่ๆก็เหมือนอยู่ๆดีๆก็ลืมวิธีการยิงไปทั้งที่สมัยก่อนก็พอได้บ้าง
โอ้ดีเลยแหละโอเคเลยแหละ
ลูกสองลูก อืม พอได้บ้าง
final final ที่เจอแคปอ่ะหกเจ็ดลูกอ่ะ
โอ้โห ไอ้ final ที่แพ้แคฟสามหนึ่งอ่ะกรีนแม่งอย่างเทพเลย
เกมเจ็ดอย่างเทพพูดเลย
อย่างเทพเลย เออ อ่ะ แต่ว่าก็นั่นแหละ พอมันไม่ impact นี้ ไซส์ก็ไม่ได้ คาวานดีกว่าไหม ในเกมบุกก็
อืมอืม
ชัวร์ชัวร์อยู่แล้ว ส่วนในเกมรับอ่ะก็คือมัน คือที่การที่เอาลงมาในเกมรับ อันนี้คือพูดถึงตอนท้าย quarter สี่นะ ที่มันเปลี่ยนเหมือนอเมริกันฟุตบอลเลยนะ
อ่ะเข้าใจที่แม่งเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นฟุตซอลอ่ะเปลี่ยนเป็นฟุตซอลอ่ะ
คือที่ เออ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
ที่เอามาในเกมรับเนี่ยมันมันมันก็ถูกแล้วแหละ
อืม
ก็คือ ผมคิดว่าใช้กรีนน่ะถูกในเกมรับ ก็เราก็ใช้คาวาลูนี่ก็ถูกแล้วในเกมบุก
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกกรีนไซส์เสียเปรียบ ไม่มี impact เท่าไหร่อยู่แล้ว แล้วก็ใช้คาวานมันยังมันยังพอที่เขาจะ roll เข้าไปแล้วทำแต้มข้างในได้ ถ้าสมมติว่ามันติดสกรีนอย่างเงี้ยไซส์เขาก็ได้เปรียบชนะ แล้วผมคิดว่าคาวานเขาทำข้างในได้ดีนะ ตั้งแต่เพย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยคาวานเล่นดีมากในการเข้าทำด้านในค่อนข้างดีไม่ค่อยเลอะเทอะเท่าไหร่
อืม
ส่วนกรีนผมว่ามันบางครั้งถ้าเกิดสมมติว่า เลี้ยงเข้าไปแล้ว บางทีก็มีอ่องๆไงว่าเฮ้ยเขาเขา
กูจะส่งหรือกูจะยิง
เออกูหลุดหลุดมาแล้วอะแต่ทำไมเขาไม่ตามมาวะอย่างเงี้ยแล้วจะขึ้นดีไหมวะหรือยังไงคือคิดช้าไปหลายหลายรอบเหมือนกันแบบว่า
เออๆ
คือถ้าปกติสมมุติว่าตัว roll เขาปล่อยใช่ไหมแล้วแล้วเคอรี่เขาไปตามประกบเคอรี่สองแล้วเคอรี่ส่งมาให้กรีนอย่างเงี้ยบางครั้งไอ้ตัวที่รออยู่ตรง dunk spot อ่ะมันจะต้องเข้ามาซ้อนกรีนใช่ไหม แต่ในกรณีที่เขาไม่เข้ามาซ้อนกรีนอ่ะผมว่ากรีนแม่งช้าแม่งคิดอะไรไม่ออกเหมือนคิดช้าแล้วลด
อืม
speed ตัวเองลงอ่ะเวลาเขาไม่เข้ามาซ้อนอ่ะ กลายเป็นว่าเหมือนกลายว่าคุณจะเป็น
อืม
pass first อย่างเดียวแล้วอ่ะคือคิดอะไรไม่ออกต้องจะต้องส่งก่อนซึ่งนั่นแหละมันก็จะตัด Impact ในเกมบุกออกไป เพราะฉะนั้นก็ เปลี่ยนกรีนกับคาวานก็ก็ดีก็ดีแล้ว